สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ เจ้าสองกระถาง วี ไอ พี นี้นะคะ นี่เลย ทั้งเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยหอยนะ เต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวทีนี้วันนี้เนี่ยจะมาแชร์เพื่อนๆดูว่า ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงแคคตัสไปแล้วเกิดเพลี้ยแป้งมันมาลง หรือว่าเพลี้ยหอยมันมาลงเนี่ย เราจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยิมโนด่างนะคะ ติดหน่อเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปัญหาคือว่าอย่างเพลี้ยหอยอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินหน่อเขาไปเยอะแล้วนะคะ บางหน่อที่ยังใช้ได้ก็จะเก็บไว้นะคะ แต่ว่าถ้าอันไหนที่ดูแล้วน่าจะลุกลามเกินไปจนเก็บไม่ได้ อย่างเช่นเนี้ยค่ะ หน่อใหญ่ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยทิ้งไปเลย ตัวนี้เหมือนกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเลี้ยงหน่อเขาใหม่ เรามาลองดูวิธีการแก้ปัญหากำจัดเพลี้ยแป้งและเพลี้ยหอยกันนะคะ ว่าป้อมใช้อะไร ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาล้างจานผสมน้ำ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันเก่านะคะ แปรงสีฟันเก่าที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ค่อยๆแปรงเจ้าเพลี้ยแป้งกับเพลี้ยหอยเนี่ย ออกมาจากต้นแคคตัสของเราให้หมดนะคะ เทน้ำยาลงไปนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำ นี่ค่ะ ตัวดินที่ปลูกนะคะ ก็ต้องทิ้งไปด้วยเลยนะคะ กับตัวหน่อที่มันติดเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งมา ตัวเนี้ยป้อมงดน้ำไว้นานแล้วนะคะ หลายวันแล้วให้มันแห้งเลยเดี๋ยวเราจะถือโอกาสตัดแต่งรากเลยนะคะ เราจะตัดรากให้สั้นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัดรากออกเลยนะคะใช้ฟอร์เซปนะคะ ค่อยๆดึงหน่อพวกนี้ออกมาเลย เพราะว่าเพลี้ยหอยมันกินไปหมดแล้ว เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงให้เขาเกิดแผลน้อยที่สุด ดึงออกเลยนะคะ เราจะได้ทำความสะอาดเขาได้ง่ายๆอืม ดูสิ แกะทิ้งไปเลยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเลี้ยงเขาใหม่ แกะออกให้หมดเลยนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำยาล้างจานนะคะ ที่เราผสมน้ำไว้เลย แช่ไว้ประมาณสัก เอ่อ ห้านาที สิบนาทีก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆมาใช้แปรงสีฟันแปรงตัวเพลี้ยออกค่ะตัวที่หน่อเขามันไม่ค่อยโดนเพลี้ยกิน แล้วก็เดี๋ยวจะลองเก็บไว้ค่ะ แล้วก็จะรักษาเขาก่อน แล้วก็จะชำไว้นะคะ ตัวไหนที่โดนน้อยๆก็เก็บเขาไว้ได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปปลูกก็ต้องทำความสะอาดดีๆ ตัวไหนที่เกินเยียวยาก็ทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขาก็ออกหน่อใหม่ค่ะดินก็ทิ้งเลยนะคะ ทั้งดินทั้งหน่อที่มันติดเพลี้ยหอยเยอะๆ เดี๋ยวมันถ้าเรานำกลับมาใช้ใหม่ เดี๋ยวมันจะไปติดต้นอื่นนะคะ แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยเลย แล้วก็นำไปทิ้งได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็แปลงเขาเลย ค่อยๆแปลงหนามหักก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็งอกออกมาใหม่ค่ะ ยิมโน ตัวนี้เดี๋ยวเราจะล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ อันนี้ป้อมล้างมาประมาณ สองสาม น้ำแล้วค่ะ ก็จะมาล้างอีกทีหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ป้อมเตรียมหินภูเขาไฟนะคะ ไซส์เล็กมานะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวทำความสะอาดเขาเสร็จแล้วค่ะ ป้อม ป้อมก็จะวางเขาเอาไว้บนหินภูเขาไฟเลยนะคะ เพื่อเป็นการร่อรากใหม่ด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองอัปเดตกันดูอีกทีนะคะ ว่าเขาจะมีรากออกเมื่อไหร่นะคะ ระหว่างนี้นะคะ ป้อมก็จะไม่ได้รดน้ำหรือว่าพรมน้ำนะคะ ปล่อยเขาไว้สักประมาณเจ็ดวันนะคะ แล้วก็ค่อยพรมน้ำให้เขาอีกทีนึงนะคะ เราจะมาอัปเดตเจ้ากระบองเพชรยิมโนนะคะ ที่โดนเพลี้ยแป้งกับเพลี้ยหอยขึ้นกันอีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ก็เพื่อนๆก็ติดตามดูช่องของเรานะคะ ป้อมชวนปลูกเนาะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ